วันที่ 14 มิถุนายน 2566 สวัสดีครับ ตอนนี้ก็เวลา 10 นาฬิกา วันนี้เป็นวันพุธนะฮะ พามาดู พันธุ์อ้อยที่เราได้เพาะไว้นะฮะ โตเร็วมากเลยครับผม เป็นสายพันธุ์บุรี 50 นะฮะ สุพรรณบุรี 50 ในสวนผมก็จะให้พันธุ์นี้เป็นสายพันธุ์หลักนะฮะ ตอนนี้ผมก็มีสุพรรณบุรี 50 กับ เหลืองเกษตรศาสตร์นะฮะ แต่ ส่วนมากจะเป็นสุพรรณบุรี 50 นะฮะ 50 นะครับ ผมก็ยังให้สุพรรณบุรี 50 เป็นสายพันธุ์ที่ยังยืนหนึ่งในท้องตลาด อ้อยคั้นน้ำนะฮะ ทั้งด้านของสี ของรสชาติ ผมว่าเป็นอ้อยสายพันธุ์ที่ได้ มาตรฐานนะฮะ สีน้ำ สวย เขียวสว่าง รสชาติก็หอมหวาน ได้ขายสายพันธุ์นี้ก็ จะสบายใจหน่อยฮะ ผมให้ ในการ ขายน้ำอ้อยผมให้ความสำคัญของ สีของน้ำอ้อยมากกว่ารสชาตินะฮะ จากประสบการณ์ของผมอะ ถ้ารสชาติดีแต่สีน้ำไม่สวยขายไม่สบายใจฮะ แต่ถ้าว่าสีของน้ำสวย รสชาติ ค่อยว่ากันนะ ลูกค้าเห็นปุ๊บก็ ลูกค้าก็จะ ชื่นชอบแล้ว ถ้าว่าสีสวยมีความสว่าง รสชาติลูกค้าจะให้ความสำคัญว่า เป็นน้ำอ้อยที่ผสม หรือเปล่า ถ้าเป็น แท้ 100% อร่อยไม่อร่อยลูกได้หมดนะ ผมเลยเลือก สุพรรณ 50 เป็นสายพันธุ์หลัก ในสวนของผมนะครับ อันนี้ก็เพาะเรื่อยๆนะครับผม เพราะว่า เรา คั้นน้ำขายอยู่ ท่อนพันธุ์เลยเยอะ ก็ช่วงปลายยอดนะครับที่เราได้ตัด ทีนี้ก็เอามาเพาะไว้ พอมันโตเราก็ทยอยพาไปปลูก วันละต้นสองต้นนะฮะ ก็ปลูกไปเรื่อยๆ เนี่ยตรงนี้70ต้นประมาณ70ต้น อันนี้ที่สวยๆนะเนี่ย อีกประมาณ 2-3 วันมันก็จะ ยืดสูงแล้ว อันนี้ก็เป็นดินเพาะที่ผมร่อนไว้ก็เอา ดินก็ไม่ได้เน้นว่าจะเป็นดินนู้นดินนี้นะคือ ดินอะไรก็ได้เราก็เอามาร่อนๆให้มันใส่ถุงดำง่ายๆเลยอันนี้เป็นผิวของอ้อยที่เรา ขูดอ้อย ทำความสะอาดแล้วก็ทีนี้ก็เป็นผิวก็เอามาผสม ไม่ต้อง เป็นดินอะไรก็ได้ฮะ แต่ว่าร่อนสักหน่อยให้มัน ใส่ถุงดำง่ายๆ เนี่ยก็เพาะเรื่อยๆครับผม เพาะตั้งๆไว้ก่อน มันจะขึ้นเร็วมากเลยถ้าว่าเราพาไป เนี่ยผม พาไปบ่มไว้ในรังนะฮะ2 คืน พอมัน แทงโผล่พ้นดินมาก็เราก็ พามา ตากแดดนะ แล้วทีนี้ก็ ดูว่าตั้งไว้อย่างเงี้ยแล้วก็ ให้มันอาบแดดให้ลำต้นมันแข็งแรงก็อันนี้จริงๆแล้วพาไปปลูกเลยก็ได้นะ อันนี้ก็พาไปปลูกได้แล้ว แต่เราให้โตกว่านี้สักหน่อยให้มัน สูงเวลาไปปลูกให้มันสูงกว่าต้นหญ้าสักหน่อยเพราะผมก็ไม่ได้เตรียมพื้นที่ คือ การปลูกอ้อยของผมแทบจะไม่ได้ลงทุนอะไรนะฮะ ไม่ได้เอารถไถมาไถอะไร ก็ตัดหญ้าแล้วก็ถากให้พอขุดหลุมได้แล้วก็ปลูกไปก่อน แล้วทีนี้ค่อยตกแต่งเอาทีหลังค่อยตัดหญ้าให้มันเตียนๆ ก็แทบจะไม่ได้ลงทุนเลยฮะ ท่อนพันธุ์ก็เราคั้นน้ำขายอยู่มันก็มีเดี๋ยวผมพาไปดูนะฮะ พาไปดูแปลงอ้อยข้างบ้าน แล้วเวลาปลูกก็ไม่ได้ปลูก เยอะไม่ได้ปลูกวันเดียวเยอะๆปลูกวันละ2 ต้น 3 ต้น เนี่ยฮะ ปลูกวันแต่ว่าปลูกทุกวันนะส่วนมากปลูกทุกวันอย่างขี้เกียจแล้วก็ ต้องปลูกสักต้นหนึ่งหนึ่งต้น ตอนนี้ กลายเป็นวินัยไปแล้วตื่นเช้ามาผมก็จะดื่มกาแฟสักแก้วก่อนพอ หายง่วงนอนหาย ง่วงเงียแล้ว ก็ต้อง หิ้วพันอ้อยมาต้นหนึ่งแล้วก็หาที่ปลูก ตอนนี้ผมมี อ้อยอยู่ในสวนของผมที่ผมปลูกไปแล้วก็180 กอนะฮะ เนี่ยเป็นพลังของความสม่ำเสมอเนี่ยถ้าเรามีเวลามากพอถ้าเราให้เวลามันมากพอ มันก็จะทรงพลังนะ พลังแห่งความสม่ำเสมอ มันทรงพลังแน่ฮะถ้ามีเวลามากพอมันเห็นผลแน่180 กอนี่ก็พอได้ดูแลแล้วนะฮะ อันนี้เป็นชุดแรกๆนะฮะ พออยู่ใกล้บ้าน ก็ตามภาษาคนขี้เกียจนะฮะ เป็นแปลงอ้อยที่แทบจะไม่ได้ลงทุนอะไรเลยอันนี้ปุ๋ยก็จะใช้ ไม่เชิงปุ๋ยอันนี้เขาเรียกเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เนี่ยครับ ก็ผสมน้ำแล้วก็ พ่นรดไปที่กออ้อย ก็โอเคนะอ้อยมันก็ สดชื่นดีใบ อะไรสดชื่นดี จากที่ผมสืบค้นข้อมูลมาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็ ต้นกำเนิดก็มาจากประเทศญี่ปุ่นนะฮะ อันนี้ก็พอได้ดูแลแล้ว180 กอ อันนี้ผมก็จะหญ้าก็เริ่มสูงขึ้นมาเนี่ยผมจะไม่ปล่อยให้สูงเยอะนะ ถ้าเราตัดเนี่ยให้สูงกว่านี้หน่อย ถ้าเราตัดหญ้าตอนที่มัน ไม่สูงเยอะมันจะตัดง่ายฮะ อันนี้ผมตัด เนี่ยอย่าให้มันทันสูงเยอะพอสูงเยอะทีนี้ตัดยาก อ้อยของผม เพื่อนๆจะสังเกตได้เลยนะ จะห่างนะฮะห่างประมาณ3 เมตรนะผมเน้น ให้มันดูแลง่ายนะฮะ ก็เวลาตัดหญ้าเนี่ยผมว่าประมาณนี้ เราเวลาสะพายเครื่องตัดหญ้าก็ได้หันซ้ายหันขวาตัด มันดูแลง่ายนะผมก็เน้นปลูกห่างเลย เพราะผมเคยปลูกอยู่ชุดแรกก่อนหน้านี้ ชิดกว่านี้ประมาณ 1.50 เมตร 2 เมตรตัดพออ้อยมันโตอ่ะ เนี่ยอันนี้ขนาด3 เมตรก็ใบก็จะชนกันแล้วนะ พอมันตัดหญ้ายากฮะทีนี้พอทำงานยากเราก็ขี้เกียจอีกทีนี้ ก็ไม่ค่อยได้ตัดไม่ค่อยดูแลทีนี้ปล่อยเพราะว่า เข้าไปทำความสะอาดยาก ก็เลยทำให้เราไม่อยากทำงาน ทีนี้หนูมันก็ เข้ามากัดเสียหายแทบหมดอ่ะ ก็ปล่อยไปเลย นี่นะฮะ มาช่วงแรกๆผมจะปลูกแบบ ขุดหลุมแล้วก็ตีเลนวางท่อนพันธุ์ช่วงหลังนี้จะปลูกแบบ เพาะไว้ในถุงดำก่อนแล้วก็นำมาปลูก อันนี้เป็นต้นแรกของสวนนะที่เพาะในถุงดำเห็นไหมเพื่อนเห็นไหมฮะนี่แค่ต้นเดียวนี่แตกกอเริ่มสวยแล้วนะ ถ้าใครขี้เกียจแบบผมก็ ผมแนะนำให้เพาะลงถุงดำแล้วก็มาปลูกแบบนี้นะ อ้อยสุพรรณ50นี่มันขึ้นชื่อเรื่องการแตกกออยู่แล้ว เราไม่ต้องวางท่อนพันธุ์เยอะ แล้วเราปลูกแบบเพาะในถุงดำนี่ มันรอด ผมว่าแทบจะ 100% อ่ะ แทบจะ 100% อ่ะมันรอดชัวร์ พอปลูกไปไม่ได้เรานับได้เลย1ต้น พอเวลาผ่านไปมันก็แตกขึ้นมา เยอะแยะ อันนี้เมื่อเช้าผมให้น้ำไปนิดนึง อันนี้เป็นน้ำบาดาลนะฮะ น้ำบาดาลใส่ปั๊ม ใช้วิธีเนี่ยลากสายแล้วก็รดเอา แปลงนี้ก็อยู่ใกล้บ้านก็ ใช้ ปั๊มแล้วก็ลากสายรดเอาฮะ แต่ไม่ถึงนะ ได้แค่นี้ สายมันยาวประมาณ ไอ้นี้ เส้นเล็กนี้มันเส้นเล็กเนี่ยที่ว่าเขาใช้ในงานก่อสร้างอ่ะ ประมาณ30 เมตรแล้วก็มี สายยาง สี่หุ่นใช่ไหม อีกประมาณ15 เมตรเส้นนี้15 เมตรก็ไม่ถึงนะเนี่ยได้แค่นี้เอง แล้วสายมันเนี่ย อันนี้ ไม่ถึงแล้วสายไม่ถึงแล้วต้องหิ้วหรือไม่ก็ ต้องเอาใส่ถัง100 ลิตรอะ แบบที่ผมรดในอีกแปลงหนึ่ง แล้วก็ไปจอดบนถนนตรงนู้นฮะ ถ้าเราขี้เกียจนะถ้าเราไม่ซื้อสายเพิ่มก็ เราก็ ใส่ถัง100 ลิตร เป็นถังน้ำแข็งที่อยู่บนรถอ้อยครับผม แล้วก็มาจอดที่ถนนเนี้ย แล้วก็ค่อยมารดเอา ช่วยมันก่อนเพราะตอนนี้มันจะเข้าฤดูฝนแล้วแต่ถ้าฝนยังไม่ตกก็ รดนิดๆหน่อยๆเนี่ยนี่ผมปลูกมาถึงนี้แล้ว ปลูกมาถึงถนนเนี่ยนะ อันนี้ไม่ได้รดน้ำเลยมันก็จะ เนี่ยไม่ได้รดน้ำเนี่ยอันนี้เพิ่งปลูกได้2 วัน เนี่ยเอารถมาจอดตรงนี้ฮะ แล้วเราก็ลากสาย รถบริเวณนี้ แต่อ้อยมันตายยากอยู่แล้วฮะ ใบมันก็จะเหี่ยวๆหน่อยฮะเพราะไม่ได้น้ำ อันนี้เราก็เนี่ยถากโคนถากหญ้าโคนแล้วก็ปลูก เดี๋ยวพอบริเวณโคนนี้หญ้าขึ้นก็ทีนี้เราก็ค่อยเอาเครื่องตัดหญ้ามาตัดนะฮะ อันนี้ไม่ได้ให้น้ำมันจะเหี่ยวเหี่ยวแห้งๆหน่อยแต่ไม่น่าจะตาย โอเคเพื่อนเห็นไหมฮะมันเริ่ม สูงขึ้นแล้ว